สวัสดีค่ะ ทัศยาสมพันธ์ค่ะ ได้เข้ามารู้จักกับบริษัทนี้โดยการแนะนำของคุณอลันค่ะ ของคุณหุยนะคะ แล้วก็ของคุณนง ต้องรู้สึกประทับใจมากๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาได้ใช้ Hot House นะคะ แล้วก็ Chi Machine ก่อนมาใช้ นะคะ ก่อนมาใช้ Hot House กับ Chi Machine เนี่ย มีปัญหาสุขภาพก็คือประจำเดือนไม่มา สิบ เดือน ใช้ทุกวิธีในการรักษาตัว สิบ เดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะไป พบแพทย์นะคะ ไม่ว่าจะหายามาดื่มมากิน เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้ประจำเดือนมา เพราะว่ารู้สึกอึดอัด ประจำเดือนไม่มา สิบ เดือนเนี่ย ผลก็คือท้องใหญ่มากค่ะ ท้องเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนเหมือนคนท้องประมาณสักห้าเดือน รู้สึกไม่มั่นใจในบุคลิกของตัวเอง เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยมีหน้าท้อง ไปหาหมอนะคะ หมอก็บอกว่า คุณเป็นวัยใกล้หมดประจำเดือนแล้ว การไม่มีประจำเดือนมันมีปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวันไหม เราก็ตอบหมอไปว่าไม่มีค่ะ สบายดี หมอก็บอกถ้าสบายดีคุณจะรักษาทำไม ก็ใช้ชีวิตไปปกติไม่มีประจำเดือน ก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้รักษาทางวิทยาศาสตร์ ก็ไปหาซื้อยามาดื่ม ยาสตรีเพนภาค ยาสตรีเบลโลที่เขาบอกว่ากินแล้วมันจะทำให้ประจำเดือนมา ก็ไปซื้อมาค่ะ ซึ่งโดยปกติไม่ดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว พอ ดื่มพวกยาสตรีพวกนี้มันทำให้เราเมา ก็ไม่ค่อยชอบเพราะมันเหม็นมากค่ะ เวลาดื่มต้องปิดจมูก แล้วก็กลั้นลมหายใจเพื่อที่จะดื่ม แต่ก็ต้องอดทนทุกวันทุกวันก่อนนอน เพื่ออยากให้ประจำเดือนมา อยากให้อยากให้สุขภาพดี ดื่มไปหลายขวดมากเลยค่ะ ดื่มแล้วก็เมาหลับไป ดื่มแล้วก็เมาหลับไป ตื่นนอนมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนสุดท้ายทนไม่ไหวไม่ดื่มแล้ว ยอมรับสภาพของการที่ท้องใหญ่ แล้วก็ประจำเดือนไม่มา อึดอัด สุขภาพจิตไม่ดี พอเจอคุณหุยกับคุณโหน่งกับคุณอลันนะคะ ก็ได้มาลองใช้เครื่องเพียงครั้งแรกเท่านั้น ที่ได้ใช้ Hot House กับ Chi Machine ครั้งแรกเท่านั้นที่ได้ลองนะคะ ครั้งละ ห้า นาที พัก สอง นาที สาม ครั้งนะคะ เท่านั้นลองใช้ตอนวันศุกร์บ่ายๆ วันเสาร์กลับไปตอนบ่ายๆ ประจำเดือนมาค่ะ ก็แปลกใจมากว่า เอ๊ะ ทำไมประจำเดือนมา ตอนแรกก็ลืมไปค่ะว่า เอ่อ เมื่อวานเราได้มาใช้ Hot House กับ Chi Machine ก็คิดว่า อ๋อ มันคงเป็น เป็น timing ของมันที่มันจะมามั้ง พอผ่านไปสัก สองสาม วัน รู้ตัวว่าประจำเดือนมาแล้วแน่นอนละเพราะมาเยอะมากค่ะมามาเยอะมากๆเยอะจนเลอะเสื้อผ้าเยอะเหมือนเขื่อนแตก ทะลักทะล้นมาพุงก็ค่อยๆยุบลงยุบลงผ่านไป สองสาม วันก็โทรคุยกับอาจารย์หุยว่าประจำเดือนมาอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ้าวเราไปใช้เครื่อง Hot House กับชิแมชชีนมาลืมไปแล้วเหรอเราก็เลยเพิ่ง get ว่าเออจริงๆเรามาใช้เครื่องนี้เมื่อตอนวันศุกร์พอวันเสาร์ประจำเดือนเราก็มา หลังจากนั้นประจำเดือนมาเจ็ดวันติดต่อกันเลยค่ะ แล้วก็พุงที่เคยใหญ่ก็แบนราบเรียบนะคะแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นสุขภาพจิตก็ดีขึ้นมีความสุขมีความสบายใจ เลยมีความรู้สึกประทับใจกับ Hot House แล้วก็ชิแมชชีน แล้วก็ประทับใจกับเอนไซม์มากๆเพราะว่าได้ลองใช้เอนไซม์ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาได้ลองกินทุกๆวันนะคะก็จะกินเอนไซม์ทานเอนไซม์ก่อนอาหาร ทานเวลาขับรถก็ทานค่ะก่อนอาหารนึกขึ้นมาก็ทานเพราะว่าเวลาขับรถบางทีหิวข้าวค่ะก็เอาเอนไซม์กรอกใส่ปากแล้วขับรถต่อดื่มน้ำตามนิดหน่อยแล้วขับรถต่อผลที่ตามมาก็คือน้ำหนักลดเกือบสิบกิโลในเวลาหนึ่งเดือนจากการที่เราทานเอนไซม์ก่อนอาหารทานเอนไซม์ระหว่างวัน ได้สุขภาพผิวดีขึ้นสุขภาพกายดีขึ้น ต้องขอบคุณ เซียนเถียนขอบคุณชิแมชชีนขอบคุณฮอตเฮาส์ขอบคุณ คุณหุยขอบคุณคุณหงขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะที่ที่นี่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าคนที่มีบุญเท่านั้นที่ถึงเมื่อถึงวาระบุญจะได้รู้จักกับที่นี่จะได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของที่นี่ที่สามารถช่วยยืดอายุให้เราอายุยืนขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาโดยไม่ต้องใช้สารเคมีค่ะ ก็กราบเรียนเชิญกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะแวะมาที่บริษัทของเรายินดีต้อนรับค่ะ